แมงกะพรุนหัวกระสุนราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ร้านห้องเย็นพระพุทธบาทอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะคะทุกคน แล้วเขามีบริการยำให้ด้วยนะคะ และตัวนี้ก็คือจะหัวใหญ่ขึ้นมา เป็นไซส์กลางราคา 100 บาท และก็มีอีกตัวหนึ่งจ้ะเป็นไซส์ใหญ่ราคา 150 บาท พี่คะเมนูที่พี่ยำอะค่ะ น้ำยำมันเป็นแบบไหนบ้าง
ค่ะน้ำยำของเรานะคะ เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ให้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันงาตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยำให้เลยเออลูกค้าสามารถแยกน้ำยำก็ได้นะคะ หรือว่าให้ทางร้านเรายำให้เลยก็ได้ค่ะ
มีขั้นต่ำในการสั่งไหมคะ
ไม่มีค่ะ50 บาทก็คือถูกสุดแล้วในร้านเรา
เอองั้นหนูลองสั่ง 50 บาทหนึ่งอัน เอาเป็นแบบยำแบบทางร้านเลยเอาขอแซ่บๆ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะจัดไปเลยค่ะ แมงกะพรุนหัวกระสุนได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราลองมากินแมงกะพรุนหัวกระสุนกันราคา 50 บาท พร้อมยำ น้ำยำอร่อยหอมน้ำมันงามาก นอกจากแมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ ก็มีแมงกะพรุนลายเสือ แมงกะพรุนไทย และกุ้งดองน้ำจิ้มแซ่บมากมากันได้ค่ะที่ห้องเย็นพระพุทธบาท